อันนี้พี่ก็ซื้อ อันนี้ปักก็กับแม่อิ่มอันนี้แม่อิ่มแต่หน้า I love you ทาราวีน
อืม
บ้านผี
มีประตูบ้าน รถคนอื่น
อืม
สไปเดอร์แมน
ไหนผีไม่เห็นมีผีเลยฮาโลวีนอ่ะ
อันนี้สไปสไปเดอร์แมน
แล้วมีผีไหมวันฮาโลวีนอ่ะ
นี่ อันนี้
ไหนผี
เนี่ยผี
แหละผี
อ๋อคิดว่าแต่แม่อิ่มเป็นผี
อันนี้สไปเดอร์แมนแม่
ก็
อืม
อีแต่หน้าเป็นแบบนี้
จะแมนผี
โอ้โหน่ากลัวมากเลยแม่อิ่มไหนดูหน้าแม่อิ่มหน่อยดิ
นะ
โอ้ยปากน่ากลัวจังเลย
เอาก็ I love you กันไง
อ๋อ โอเคจบหรือยัง
ยัง
ดูหน้าหน่อย
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นแม่มดขับเดีย
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วมีสมบี้ถือมีด
เออ
แล้วมีนี่ขังอยู่อันนี้
โอเค
รถรถไม่ยอมเปิดอันนี้ส
อ๋อ
สไปเดอร์แมนแขนยาว
เออโอเคสไปเดอร์แมนหรือผีเปรตแขนยาว
สไปเดอร์แมนไม่ใช่ต้า
อ๋อ จบหรือยัง
จบแล้ว
อย่างอันนี้เป็นฟักทองนี่เป็นฟักทองเลย
อืม
อันนี้ก็สื่ออันนี้อันนี้
อืม
เออ
ดวงดวง
เออ
ดวงวัฒววิน
อ๋อโอเค
ว้าว้าซาเลยพี่ว้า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 
อันนี้ก็ ก็เป็นที่ปิด
ต้อง จำแล
แต่อัน้นี้ก็
ว
เดี๋ยวจะเตะกูเสียงดัง
ปิดอันนี้เป็นล้อรถล้ออันนี้
เห็นจะเตะปากก็ปากก็เสียงดัง
โอเค จบยังเนี่ยจบแล้วโอเคขอบคุณครับ
จบได้แล้วจบแล้วโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับเอาไปไกลหน่อยมองไม่เห็น
ขอบคุณครับขอบคุณใจเลย
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ